การนำเสนอผลงานที่ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ IFTE Innovation for Thai Education โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง จังหวัดสระบุรี ศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้งตั้งอยู่ที่ แปดสิบสี่ทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมีการพัฒนาจนมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ประกอบไปด้วยอาคารต่างๆ ดังนี้ อาคารเรียนจำนวน สาม หลัง อาคารโรงอาหาร อาคารโดมอเนกประสงค์ ห้องน้ำ ห้องส้วม และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น โรงเพาะเห็ดนางฟ้า บ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงกบ และสวนผักแนวตั้ง เป็นต้น ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยห้าสิบหก คน ข้อมูลณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการครู สิบเอ็ด คน ครูจ้างสอน สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน คนงาน สอง คน แม่ครัว สอง คน รวมบุคลากร ยี่สิบ คน โดยมีนางมริวรรณบุญนฤที ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน จากการวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทั้งในภาพรวมของระดับสถานศึกษา และระดับห้องเรียนที่ผ่านมา พบว่ามีผลการทดสอบอยู่ในระดับต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบ มาโดยตลอด จึงจำเป็นต้องพัฒนาความสามารถในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง จึงจัดทำโครงการการยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ให้มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น โดยเข้าร่วมโครงการ Innovation for Thai Education กับศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี และได้ประชุมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยได้มีการพัฒนาเครื่องมือที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทางการเรียนของนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดความพร้อม และสมาธิในการเรียนรู้ โดยใช้หลักแนวคิดที่ว่า การมอบสิ่งดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนทั้งทางด้านสมอง สติปัญญา และสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุข มาเป็นหลักในการพัฒนากระบวนการดำเนินงานจนได้เป็น บี เอ็น พี บี เอส Model การพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของนักเรียน โดยใช้หลักการจัดการคุณภาพตามกระบวนการ บี เอ็น พี บี เอส Model เป็นตัวขับเคลื่อน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาดังนี้ เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงขึ้นกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยรูปแบบนวัตกรรม บี เอ็น พี บี เอส Model เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการพัฒนาทั้งทางด้านอารมณ์ ร่างกาย สังคม และสติปัญญา สอง ครูผู้สอนมีรูปแบบนวัตกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีเครื่องมือในการพัฒนานักเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง B Brain การเตรียมความพร้อมของสมอง การส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอาหารไปเลี้ยงสมองพร้อมที่จะเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ ด้วยการจัดอาหารเช้าให้นักเรียนได้รับประทานครบทุกคน และดื่มนมก่อนเข้าชั้นเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมสติปัญญาและการฝึกสมาธิ ให้กับนักเรียนในช่วงเช้า เช่น การสวดมนต์ การนั่งสมาธิเจริญภาวนา เพื่อให้มีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบาน พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่ครูจะถ่ายทอดให้ กลยุทธ์ที่ สอง N Natural Human ธรรมชาติของมนุษย์ ผู้เรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกันทั้งในด้านความสามารถในการเรียนรู้ วิธีการเรียนรู้เจตคติ ดังนั้น การจัดการเรียนรู้จึงต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านความสามารถในการเรียนรู้ และวิธีการเรียนรู้ โดยจัดการเรียนรู้เนื้อหา และสื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้รายบุคคล รวมทั้งมีการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนทุกวันในตอนเย็นหลังเลิกเรียน กลยุทธ์ที่ สาม P Participate การมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชนให้ความร่วมมือโดยการสนับสนุนงบประมาณ และทรัพยากร เพื่อนำมาพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และสนับสนุนในการสร้างแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นอกจากการพัฒนาด้านอาคารสถานที่แล้ว โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน จากหน่วยงานต่างๆ เช่น จากกองทุนไฟฟ้าสระบุรี สาม บริษัท ซี พี เมจิ สโมสรโรตารี่บางลำพูในพระบรมราชูปถัมภ์ เจ้าอาวาสวัดหนองผักบุ้ง และบริษัทต่างๆที่อยู่ในชุมชน โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานและชุมชนรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และงบประมาณการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์อีกจำนวน หกล้านแปดแสน บาท กลยุทธ์ที่ สี่ B Best Practice การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ครูผู้สอนจะได้รับการนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง เพื่อประเมินผลการสอนของครู และให้คำแนะนำการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนครูสามารถมีวิธีปฏิบัติ หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ นำไปสู่ความเป็นเลิศตามเป้าหมาย ช่วยเพิ่มผลผลิตทั้งในด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผล ฝึกให้ผู้เรียนได้สร้าง best practice ในการทำงาน ตามข้อค้นพบของตนเอง ส่งผลให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร และโรงเรียน ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอย่างหลากหลาย กลยุทธ์ที่ ห้า S Service Mind การบริการด้วยหัวใจ Service Mind นอกจากจะหมายถึงการให้บริการด้วยใจแล้ว ในแต่ละตัวอักษรยังแฝงด้วยหลักการของการให้บริการที่ผู้ทำงานบริการควรยึดถืออีกด้วย หากผู้ใดที่มีใจรักในการบริการ และยึดถือหลักการทำงานด้วย Service Mind ก็จะเป็นที่รักของทุกคน และสามารถก้าวหน้าต่อไปในอาชีพที่ทำได้อย่างดี ซึ่งการทำงานในสถานศึกษาก็ถือว่าเป็นงานบริการอย่างหนึ่ง เป็นวิธีการทำงานที่จะต้องยึดมั่น เพื่อให้การทำงานของบุคลากรออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด ได้รับความชื่นชม และศรัทธาจากผู้ปกครอง และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ หลังจากมีการใช้นวัตกรรม บี เอ็น พี บี เอส Model ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการทดสอบเปรียบเทียบกับตนเอง เพิ่มขึ้น สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง จะสูงกว่าทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ และสูงกว่าระดับประเทศ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผลการดำเนินงานตามกระบวนการ บี เอ็น พี บี เอส Model เป็นที่น่าพึงพอใจ เนื่องจากนักเรียนที่มาเรียนหลังจากเกิดโรคโควิด สองพันสิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ช้ากว่าที่ควร แต่ผลการสอบ โอ เน็ต ยังสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ถึง สาม กลุ่มสาระ โดยค่าเฉลี่ยได้บวก เจ็ดจุดเก้าสาม รางวัลความสำเร็จ ผลงานและรางวัลที่เกิดจากการบริหารการจัดการสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนต้นแบบโครงการอาหารกลางวันระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง โรงเรียนต้นแบบโภชนาการ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สาม โรงเรียนนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ โรงเรียนต้นแบบบูรณาการอาหารปลอดภัย และเด็กไทยไม่กินหวาน จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ห้า โรงเรียนสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมโรงเรียนขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง รับรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมชนะเลิศ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ด้านนวัตกรรมการเรียนการสอน โอ เบก Awards ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีเยี่ยม สี่ หนึ่งหมื่นคุรุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ระดับดีเยี่ยม ครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง นางสาวจุฑามาศมาดี รับรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมการเรียนการสอน วิชาสังคมศึกษาระดับประถมศึกษา สอง นางสาวมัติกามุงมา รับรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมการเรียนการสอน วิชาการงานอาชีพ ระดับประถมศึกษา สาม นางสาวนิสาชนเทียบชัย รับรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมการเรียนการสอนด้านสุขภาวะ สี่ นายเขมพันธ์พึ่งสุรินทร์ รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมการเรียนการสอน แนะแนวระดับประถมศึกษา นักเรียน โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง ได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สาม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดการแปรรูปอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สี่ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ จัดโดยบริษัท ซี พี เมจิ โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษา พร้อมเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่จะขับเคลื่อนในการพัฒนาการศึกษาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอบคุณค่ะ